เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ กำลังมันกำลังออกนะเชื่อมันนี่ครับ นี่คือ หางนกยูงครับ เห็ดหางนกยูง พี่น้อง นี่ในป่า เจอแล้วครับพี่น้องเจอเห็ด เป็นผึ้งหวานครับนี่ ผึ้งหวานครับ ผึ้งหวานครับพี่น้องพี่น้อง ผึ้งหวานครับผึ้งหวานเกิดแล้ว นี่ครับ นี่ครับผึ้งหวานดอกสวยๆเลยครับนี่ น้องเห็ดไข่ นี่ครับ หาเห็ดช่วงบ่ายครับพี่น้อง อุ้ย น้องหางนกยูง ดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ พี่น้อง ลูกไอ ทีมงานกลับหมดหรือยัง นี่ครับ มาช่วงบ่ายแล้วครับ นี่ ได้แกงครับพี่น้อง